ฝ่ายต่อต้านกองทัพเผด็จการสกัดยิงกองทัพทหารหน่วยเสริมปฏิบัติการภาคพื้นราบจำนวน เก้าสิบ คน และยังใช้โดรนโจมตีทหารพม่าอย่างต่อเนื่อง สาม วันติดกันในพื้นที่อำเภอปะโคกูและฐาน สี่สี่สอง กองทัพมีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บสาหัสรวม หก คน หลัง เค อาร์ เอ ยึดฐานมินอ่องหล่าย สามสองหนึ่ง ยกระดับสงครามกองทัพมินอ่องหล่ายใช้เครื่องบินกองทัพอากาศตอบโต้สวัสดีค่ะ ติดตามสถานการณ์ในพม่าผ่านช่องทางนี้กันค่ะ เราไปดูเหตุการณ์แรกนะคะ เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอมินบู จังหวัดสกาย เหตุการณ์ล่าสุดทางสื่อสำนักข่าว The Voice of Spring รายงานถึงเหตุการณ์นี้ว่า ในช่วงเช้า สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ส่งหน่วยเสริมปฏิบัติการภาคพื้นราบจำนวน เก้าสิบ คน บุกเข้ามายังฐานเก่าของฝ่ายพิทักษ์ประชาชน ทีนี้ทางฝ่ายต่อต้านสกัดโจมตีทำให้ทั้งสองฝ่ายเกิดสงครามยิงปะทะตอบโต้กันอย่างหนัก ตรงจุดบริเวณหมู่บ้านนัดเยการอำเภอชองอูด ประกอบกับจุดนี้เป็นจุดที่มีการสู้รบกันบ่อยครั้ง ฝ่ายกองทัพมินอ่องหล่ายพยายามวิ่งหนีออกจากฐานเก่า แต่ฝ่ายต่อต้านทหารใช้โดรนไล่โจมตีกองทัพมินอ่องหล่ายถึงฐานเก่า ส่วนฝ่ายกองทัพเองใช้ช่องทางเครื่องบินกองทัพอากาศตั้งแต่ชั่วโมงแรก แรงถล่มฝ่าย พี ดี เอฟ เสียชีวิตหนึ่งราย บาดเจ็บเล็กน้อยสี่ราย พี ดี เอฟ ยังรายงานว่าทหารมินอ่องหล่ายได้เพิ่มกำลังมาอีกสองครั้ง ครั้งแรกช่วงเวลาบ่ายสองโมง ได้ใช้รถดำขนกองทัพมาอีก สามสิบ คน หลังจากนั้นช่วงเวลาประมาณห้าโมง ได้ใช้รถขนทหารมาอีกห้าลำค่ะ ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายสถานการณ์ตึงเครียดในจังหวัดสกาย และมีแนวโน้มที่จะบานปลายมากกว่านี้อีก เนื่องจากกองทัพเผด็จการเสริมกำลังไม่หยุดประกอบกับกระจายกำลังเข้าไปหลายทิศทางอีกด้วยนอกจากนี้ฝ่ายพิทักษ์ประชาชนติดเครื่องมือผ่านโดรนโจมตีหมู่บ้านปิวซอทีสามวันติดต่อกัน ปิวซอทีเสียชีวิตสามคนได้รับบาดเจ็บอีกด้วย เหตุเกิดในอำเภอมิเช อำเภอปะโคกู จังหวัดมะกวย มีรายงานสื่อสำนักข่าวระบุว่า ฝ่าย พี ดี เอฟ โจมตีหมู่บ้านมิเช ซึ่งเป็นหมู่บ้านปิวซอทีด้วยโดรนและทิ้งระเบิดประมาณ เก้าสิบ ลูกเป็นเวลาสามวันติดต่อกัน สังหารผู้ช่วยปิวซอทีไปสามคนและบาดเจ็บอีกหลายคน พี ดี เอฟ รายงานว่าเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หมู่บ้านอองตาปิวซอที ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส ยี่สิบ คน จากการทิ้งระเบิด ยี่สิบ ลูก ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาถึงเที่ยงคืน เป็นการโจมตีเป็นช่วงจังหวะ ระเบิด สิบห้า ครั้ง เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา มีรายงานยิงออกไปอีก ห้า นัด สังหารผู้ช่วยปิวซอที บาดเจ็บอีกหลายคน วันต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ตั้งแต่ หกนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา มีการทิ้งระเบิดประมาณ ห้าสิบ ลูก ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองราย บาดเจ็บสาหัสอีกเจ็ดราย เหตุถล่มภายในสามวันมาจากความร่วมมือกองกำลังพันธมิตรจำนวนเจ็ดกลุ่มด้วยกันค่ะ นอกจากนี้พื้นที่อำเภอโมเปียรัฐกะเหรี่ยงนีกองกำลังชาติพันธุ์โจมตีระเบิดใส่ฐาน สี่สองสอง มีผู้เสียชีวิตสองราย บาดเจ็บอีกสี่ราย เหตุเกิดในพื้นที่อำเภอโมเปรัฐกะเหรี่ยงนีในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ฐานทัพกองทัพมินอ่องหล่าย กองพันราบ สี่สองสอง กองกำลังชาติพันธุ์เปิดปฏิบัติการติดเครื่องมือผ่านโดรน บังคับโดรนถล่มใส่ฐานทัพของกองทัพมินอ่องหล่ายมีผู้เสียชีวิตสองคน บาดเจ็บสาหัสอีก ทางฝ่ายชาติพันธุ์รายงานว่าเหตุเกิดในช่วงสัปดาห์แรกของพฤษภาคม พอได้ช่วงโอกาสฝ่ายต่อต้านทหารก็มีการแถลงเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ค่ะ ซึ่งปัจจุบันฝ่ายกองกำลังชาติพันธุ์บอกว่าความต้องการในการใช้โดรนที่ทำงานอย่างต่อเนื่อง ทำงานอย่างหนักเพื่อใช้โดรนได้เสถียรมากขึ้นในการโจมตีกองทัพมินอ่องหล่ายนั่นเองค่ะล่าสุด เค ไอ เอ กล่าวว่าการต่อสู้ยังคงรุนแรงในรัฐกะชิน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เค ไอ เอ บอกกับสื่อสำนักข่าว อาร์ เอฟ เอ ว่าการสู้รบระหว่างกองทัพเอกราชกะชิน เค ไอ เอ และกองทัพมินอ่องหล่ายยังคงดำเนินต่อในเมือง สามเมืองในรัฐกะชิน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หลังจากการยึดฐานทัพที่ราบ สามสองหนึ่ง ในหมู่บ้านชวยยองปิน เมืองโมม็อกเขากล่าวว่า เค ไอ เอ และกลุ่มร่วมยิงโจมตีกองพันราบ สามหนึ่งเก้า และ หกศูนย์หนึ่ง ที่ตั้งอยู่ในมานซี ทางพลเอกนอบูบอกกับสื่อสำนักข่าว อาร์ เอฟ เอ ว่ากองทัพทหารพม่าโจมตีทางอากาศอย่างน้อยวันละสามครั้งรอบๆพื้นที่ที่มีการโต้แย้งกันอย่างหนัก บางวันก็โจมตีผ่านเครื่องบิน สี่ถึงห้า ครั้งต่อรอบ เขากล่าวว่าเนื่องจากพื้นที่ทางตะวันออกของเมืองไวมอร์ถูกควบคุมโดยกลุ่มกองกำลังเอกราชกะฉิน เค ไอ เอ รวมทั้งผู้บัญชาการทหารภูมิภาคภาคเหนือ เอ็ม พี เอ ในเมืองมิจินาจึงยิงอาวุธหนักใส่ไวมอร์เกือบทุกวันค่ะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ในพื้นที่ทางสื่อสำนักข่าว อาร์ เอฟ เอ ติดต่อไปยังรัฐมนตรีที่รับหน้าที่อูโซมินเตงเกี่ยวกับสงครามและถูกยึดค่ายในเมือง แต่ไม่ได้มีคำตอบจากกองทัพทหาร เค ไอ เอ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันได้ครอบครองฐานทัพของกองทัพมินอ่องหล่ายมากกว่า หนึ่งร้อย แห่ง รวมถึงเมือง แปด แห่ง และสามารถจำกัดแหล่งเงินทุนและช่องทางการสนับสนุนของทหารพม่าระดับหนึ่งค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ทางยุทโธปกรณ์และกองกำลัง เค ไอ เอ บางส่วนที่ยึดโดยกองพันทหารพม่า หนึ่งสองสาม ซึ่งประจำอยู่ในเมืองนับแพกา นี่เป็นข้อมูลรายงานของฝ่ายกองทัพเอกราชกะฉิ่น เค ไอ เอ ทั้งสองฝ่ายยังต่อสู้กันอยู่ในพื้นที่ โดยกองทัพทหารยังใช้เครื่องบินผ่านทางอากาศโจมตีเพื่อแย่งชิงฐานทัพบางส่วนกลับไปนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ทางสื่อสำนักข่าวคิดติดมีเดียสรุปรายงานสงครามเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามรายงานได้แบ่งเป็น ห้า พื้นที่ค่ะ ในแต่ละเมือง อำเภอสกายได้แบ่งเป็น สาม อำเภอด้วยกันค่ะ อำเภอแรก อำเภอมงยา ทหารพม่าถูกยิงเสียชีวิต สิบ คน และก็ถูกจับกุมอีก หนึ่งคน ส่วนอำเภอมยอง ถูกยิงเสียชีวิตอีก เจ็ด คน และอำเภอชองอู ถูกยิงเสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่ง คนค่ะ ส่วนจังหวัดตะนินไต่ไตเหตุเกิดในอำเภอตะยะชอง กองทัพทหารพม่าถูกยิงเสียชีวิตจำนวน เจ็ด คน ส่วนในรัฐกะเหรี่ยงแดง อำเภอผายขุน ทหารพม่าเสียชีวิตจำนวน สอง คนค่ะ ดังนั้นสรุปรายงานของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม กองทัพมินอ่องหล่ายถูกยิงเสียชีวิตจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน และก็ถูกจับกุมอย่างน้อย หนึ่ง คนค่ะ ส่วนฝ่าย พี ดี เอฟ ไม่ได้มีรายงานจำนวนผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บค่ะ มีเพียงแต่รายงานแรกในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม เหตุการณ์ในอำเภอมินมูเสียชีวิตหนึ่งรายและบาดเจ็บอีกจำนวน สี่ รายค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นสถานการณ์ในพื้นที่ทั้งอำเภอสกาย จังหวัดมะกวย ทั้งพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแดง พื้นที่กองกำลังชาติพันธุ์ รวมทั้งกองทัพเอกราชกะฉิ่น เค ไอ เอ ที่ยังโจมตีกันอย่างไม่หยุดจนถึงปัจจุบัน เพื่อติดตามสถานการณ์ในพม่าอย่างต่อเนื่อง ท่านผู้ชมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ติดตามข่าวพม่ากันผ่านช่องทางนี้ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวผ่านช่องทางนี้ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ